สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาติดตามคุณพ่อหยึง ประจำงวดวันที่1กรกฎาคม พศ2565 คุณพ่อหยึงเป็นฝันดี ฝันว่าผีตาแหก ผีตาแหกมาหา มาขอกินไก่คุณพ่อหยึง ขอกินไก่คุณพ่อหยึง7โตว แล้วก็มาบอกเลขคุณพ่อหยึง บอกเลข3โตวแล้วก็บอกเลข2โตว สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณพ่อหยึงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
การข่าวว่าฝันดีครับท่านผู้ชม ฝันว่าจังไดแน่คุณพ่อเว้าสู่ FC กับเบาแอมเราทงฟังหน่อยครับคุณพ่อ
ฝันว่า อันนั้น ผีตาแหกมันมาขอกินไก่นะ
ผีไตแหก
แม่นมันมาขอกินไก่
โอ้ผีไตแหกมาแต่ไสอีกคุณพ่อ
<laughs> ผีไห้ผีหน้านี่นะ คือบ่ทันฮอดเวลาคือมาขอกินไว้แท้วะ
อืม บ่ฮอดเวลาเลี้ยงสมมุติคุณพ่อ
<laughs> บ่ทันฮอดเวลาพุ่นเดือน10พุ่นเลี้ยเคยเลี้ยงซุปี
เดือน10พุ่นบ่ครับ
เดือน10เพิ่นมาขอกินก่อนที่ละมัน
อืมมาขอกินก่อนบ่
มาขอกินไก่ก่อน
ครับ
<laughs> เพิ่นว่า เดี๋ยวสิเลี้ยงนะว่าให้มันฮอดเวลาก่อนเพิ่นอยากได้ไก่ อยากกินก่อนเพิ่นว่า
อืม ครับ
นี่ก่อนมันอยากกินไก่หลายโตเด้บัดนี้
กินจักโตล่ะคุณพ่อคือสิเอาหลายแท้
พอสิให้เพิ่นหา6 7โตพุ่นละ
เพิ่นขอจักโตครับไก่
เพิ่นขอ7โต
ขอไก่7โต
<laughs>
ว้าย
อ้าว7โตก็บ่ย้านหรอกว่าเดี๋ยวสิเลี้ยง7โต8โตก็สิเลี้ยงมา
โอ้ยครับ
<laughs>
ปกติคุณพ่อเลี้ยงจักโตไก่
มีแต่ตัวเดียวล่ะเลี้ยงตัวเดียว
มาขอ7โตบ่บัดนี้เที่ยวนี้
แม่นขอ7โต
ว้าย
มันอยากกินหลายนะ
ครับ
<laughs>
ผีไตแหกผีไฮ่ผีนานี่บ่คุณพ่อ
ผีให้ผีหน้าเท้าเลี้ยงมาแต่พ่อแต่แม่นะ
ผีไตแหกกับผีในไฮ่ผีนาผีอันเดียวกัน
ผีอันเดียวกัน
โอ้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะคุณพ่อมาหาล่ะนะ
ผู้ชาย
เป็นผีผู้ชายบ่
ผีผู้ชาย
โอ้เป็นตาย้านอยู่บ่คุณพ่อ
<laughs> มันก็บ่ย้านดอกเรียกว่าเจ้าถิ่นเพิ่นนะเจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าของก็ถือเป็นธรรมดา
โอ้
คือปักเขาตะแหกทุกปีนั่นล่ะ
หน้า หน้าคุณพ่อนี่บ่เจ้าที่หน้าคุณพ่อนี่เนาะ
แม่น
โอ
ที่ได้นี่
้ครับๆๆ
หน้าไผก็มีหมดหน้าใดก็เรียนเพราะ
มี
หน้าไผหน้ามันนะ
มี มีผู้คุ้มครองมีเจ้าที่เนาะ
เนี่ยมีเจ้าที่หน้าของไผของมันนะ
ครับ
เขาปักเขาแหกทุกปีเขา
ปีนี้บ่
ผักอยู่เขาก็หว่านไว้แหละหว่านหยอดหยอดหยอดไว้
อืม ครับครับครับ
หยอดเอาเจ็ดต้น
บ่
ยาวเกินนั่น
อืมครับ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 
เกินนั่นก็บ่ได้
<laughs> บ่ฮู้คือกันครับบ่าวแอมบ่ฮู้
เอามีกำหนดแค่เจ็ดต้น
บ่ ผักเข้านั่นบ่ครับ
ผักเขาเจ็ดต้น
อืม
<laughs> เขาเฮ็ดจังซั่นหมด
ครับ
หน้าใดก็เด่น
เพิ่นมาว่าจั่งใดอีกคุณพ่อบาดนี้
ก็ ขอกินไก่เท่านั้นแหละครับมันบ่ว่าเลขนั่นล่ะ
มาบอกเลขเลยบ่ครับ
บอกเลขนำ
โอ้
<laughs>
คือแน่นอนแท้ขอกินไก่7ตัวบอกเลขอีก
บอกเลขอีก
ครับผมครับผม มันก็ผิดพลาดมา
<laughs>
2-3งวดแล้วเด้อคุณพ่อเอาแน่ๆเนาะครับงวดนี้เนาะ
ผิดพลาดมาเนี่ย แม่นนะ
เพิ่นบอกว่าจั่งใดคุณพ่อเพิ่นบอกว่าจั่งใด
<laughs> เพิ่นบอกไอ้หยัง เลข80 860บ่เพิ่นบอก
860บ่ครับ
แม่นเพิ่นมาบอกจังซั่นล่ะ
อืม
<laughs>
860 860เนาะ
เพิ่นบอกสามโต
ครับ เพิ่นเว้าออกมาเลยน่ะ
เพิ่นบอกมาตัวเพิ่นก็ว่า860เด้อเพิ่นว่า
ครับ
มันก็บอกจังซั่น
โอ้ เลขสองตัวล่ะครับคุณพ่อมีบ่
สองตัว21เด้อ
สองตัว21บ่
21
21 21โอ้ครับบัดทีนี้อัน ผีกบ กบเจ้าที่บ่เว้าได้นั่นเป็นจั่งใดคุณพ่อมาหาบ่
มันก็บอกเลขมันก็ไปเลยตัวบ่มา
บอกตัวใดคุณพ่อ
597ดอกตัวน่ะ597
597เนาะ เลขสองตัวมีบ่เที่ยวนั่นน่ะหึ
บ่มีเลยเที่ยวนั้นบ่
โอ้มีแต่เลขสามตัว 597ฝันคืนแรกว่ากบฮ้องกันเป็น97เด้เนาะ
แม่น 97
อืม9 9 97 79เนาะ สลับกันเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs>
อืมครับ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 ก็ลองเบิ่งกับพ่อหยัง ครับพ่อหยังอันผีลูกชายมาหาบ่ครับคุณพ่อ
บ่มาเลย
บ่มาหาเลยเนาะ
บ่
อืมครับครับผีอ้ายก็บ่มา
บ่มา
โอ้ครับครับครับ กุมารทองไอ้แดงโอ้อัน ขอโทษขออภัยครับของพ่อหยังนี่กุมารทองอัน บักสุดหล่อเนาะ
สุดหล่อ
ไอ้แดงนี่เป็นของน้องพุทโธครับขอโทษขออภัยว่าเลี้ยงแมวนำสมมุติคุณพ่อ
โอ้ยแมวอยู่นี่ล่ะแมวบ้านเพิ่นมาแล่นมาหากินหาอยากอยู่แถวนี้ล่ะ
อืม ครับครับขอโทษขออภัยเลี้ยงแมว
<laughs>
อัน เป็นตัวเลขตัวใดก่อนนะครับผีหน้าผีตาแหกมาบอกนะครับ
860
860กับอิหยังครับ
กับ21
กับ21เนาะ ครับ เลขกบเฒ่ามาบอกก็คือ97บ่หรือ79ครับ
97
97เนาะครับเนาะ เป็นเลขสามตัวเหรอครับคุณพ่อ
597
597ครับ มั่นใจบ่ครับคุณพ่อ
มันใจเยอะแล้วยังไปหาซื้อลอตเตอรี่ชุดใหญ่อยู่
<laughs> เอาลอตเตอรี่ชุดใหญ่เลยบ่ครับ
ชุดใหญ่เลย
สิเอาเท่าไหร่ล่ะครับว่าเว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณพ่อ
โอ้ยเอาหลายล้านแล้วเนาะ
เอ๊ะจักล้านครับเว้าสู่ FC ฟังแหน่
เอาจัก10 ล้านนี่แหละ
เอา10ล้านมันมีแต่12เลยคุณพ่อ เอา12ล้านเนาะซั่นเนาะ
12 ล้าน
สาธุให้พ่อหยึงมีโชคเด้อตัวไหนครับคุณพ่อหยึงสิซื้อ
ก็นี่ละ860กับ21นี่ละ
860กับ21แล้วก็กับเลขกบเฒ่ามาบอกเนาะ
กบเฒ่ามาบอกนี่ล่ะ
กบเฒ่าเจ้าที่เนาะ
แม่นนี่สามชุด
597ฮะ
เอาสามชุดนี่ล่ะ
สามสุดนี่เนาะ
แม่น
เอา12ล้านอย่าว่าเอา10ล้านนะคุณพ่อเหลือปลายมันมาให้เบาแอมเราตรงกับ FC เนาะไปทำบุญ <laughs> ครับผมก็ มีหยังอีกอยู่บ่คุณพ่อ
ก็บ่มีหยังสิเพิ่มเติมแล้วก็ว่าเอา อันนั้นล่ะส่งใหญ่ละงวดนี้
อืมครับมั่นใจแห้งเด้อครับท่านผู้ชมพ่อหญิงเพิ่นมั่นใจแห้งครับก็มาติดตามไปฝาก FC เนาะครับเนาะพ่อหญิงเพิ่นก็อยู่คนเดียว นะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็คนโสดเด้อครับท่านผู้ชมพ่อใหญ่เสือลายก็ได้ตัวละมักเสือลายครับท่านผู้ชม ก็มีของมาฝากติดไม้ติดมือของพ่อหญิงมาฝากพ่อหญิงเล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชมเนาะน้ำใจเบาแอมเล็กๆน้อยๆครับเป็นตัวแทนของ FC ครับผม
มีสามดาวก็ขอขอบคุณคุณพ่อหยึงหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆไปฝาก FC ประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2565ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อหยึงกับฝันดีนะคะฝันว่า ผีตาแฮกมาบอกเลข มาหาอยากกินไก่อยากกินไก่เจ็ดโตวอยากได้ไก่เจ็ดโตวมาบอกเลขคุณพ่อหยึงคะ ช่วยย้ำตัวเลขนะคะผีตาแหกมาบอกเลขตัวใดก่อนนะคะ
860
860
กับ21
21แล้วก็เลข กบ
กบ
เถ่ากบโบราณ
597
597เลขสองตัวกะ
97นั่น
97เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อหยึงหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆรับทองมีสามดาวค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อหยึงขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะเดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อหยึงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหยึงค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหยึงเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อหยึงกับฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันว่าผีตาแฮกมาหา มาขอกินไก่อยากกินไก่เจ็ดโตว แล้วก็บอกเลขคุณพ่อหยึง เลขสามโตวกับสองโตว เลขสามโตวกับ860 860 21 21 แล้วก็เลขกบ เลขกบ 597 สองตัวกับ97ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเลขคุณพ่อหยึงก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2565 สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคหมันหมานเฮงเฮง รวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ